เอาออกมาแล้วครับ เราจะไปดูกันที่หน้างานกันครับทีนี้ว่าจะเป็นยังไง ได้ตัน ได้ตันมา
30
ฮะ
30 18
30 ตัน
.18
.18
ตามพิกัด
ตามพิกัดพอดีมาขั้นเนี่ย
พอดีเป๊ะ
รถแสดงว่ารถเบาดิเนี่ย
เบา
ขั้นเนี่ย
มัน3 เมตรกระบะ3 เมตรมันเลยเบา
บ่ได้แต่งหลายบ่เด้
มันบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้มีอาญาไอ้หยังคือหยังคันนี้
เดิมๆ <laughs> ไปพาดพิงเลย
หมู่รถแต่งคักๆจังซี่ใส่บ่ได้หลายเด้พี่น้องนี่
เครื่อง
ใส่ตามกำหนดเนี่ย
ห้าเครื่อง
บ่ได้หลายเด้เนี่ย โอ้แต่ว่าคันนี้คอกโล่เด้เนี่ยสิเบาเด้เนี่ย
อ่า
คันจังซี่ คันใดคอกโล่นี่เบาครับ ใส่ได้หลาย น้ำหนักรถ คันนี้เท่าใดนี่
19 กว่าๆกว่าๆขึ้นไป
19แม่นบ่ บางคันก็หนักประมาณ
21 พู้นแหล้วบางคัน
21 22ก็มีครับพี่น้อง <laughs> รถพ่วงนี่ ยิ่งน้ำหนักตัวหลายเท่าใดก็ยิ่งใส่หินได้น้อยใส่ของได้น้อยครับ แล่นออกมาจากโรงโม่นำเฮาบ่ว่าหั่นนี่คันนี้
น่าจะ
ถนัดบ่คือกัน จังตันนี่มักขับรถครับ ชอบขับรถครับ ผู้หญิงผู้ลางคนบอกมันมาเอิ้นมาขับเบิ่งแม่เนี่ยมันเฮ็ดเป็นจั่งเหรอ
บ่ถนัดแต่ถนัดความถนัด ความมัก
ใจบ่มักอีหลีก็เฮ็ดบ่ได้เด้อครับเนี่ย ขับรถพ่วง
ความถนัดความมักความ ผู้หญิงแต่เขาคิดว่าเป็นงานผู้ชาย
ไฟเขียวพอดีครับ ไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะติแต่ละมื้อ
ก็ไปจั่งซี้
บ่ได้ฟ้าวได้ฟั่ง
บ่
เคยยางแตกดู๋บ่
แตกดูอยู่
ฮะ
<laughs> แตกดูอยู่แตกก็เปลี่ยนแตก
ขี่ไปนี่ตึ้ง เลยแม่นบ่
ก็เปลี่ยนแตกก็เปลี่ยน
<laughs> 10 ล้อนี่มันดีอย่างที่ว่ามันมีหลายเส้นครับ
หลายรอบแตกแล่นเสย
แตกก็แล่นไปเสยพู้นแหล้วฮอดร้านปะยาง
น้ำหนักของมันก็บ่ได้หลายเพราะรถมันออกแบบมาแบบมันใส่ได้หลายอยู่แล้วแต่ว่ามันใส่น้อย
เออ เออ
แตกปุ๊บก็ไปต่อ
แต่ละมื้อก็ไปผู้เดียวจั่งซี้บ่เว้าบ่ปากกับไผเลยแม่นบ่
บ่ไป
ฮะ จั่งซี้ล่ะติ
ไปจั่งซี้ล่ะ
โอ้ ขับอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ ส่ำเฮ็ดงานผู้เดียวแหล้วนี่เนาะ
เอ้ามักจั่งซี้แหละ
เออ มักชีวิตแบบนี้ล่ะติ ได้เงินพร้อมบ่
อยู่ผู้เดียว
เออ
ได้เงินพร้อม
ได้จักล้านแล้วเงินฝากไว้
บอกบ่ได้
<laughs> โอ้ คือสิได้หลายล้านแล้วเนาะ เฮ็ดงานอย่างเดียวครับ สาวตัน รักไม่ยุ่ง ยุ่งแต่งานเลย โอ้ แซงแล้วครับ
ให้ลูกพี่ไปก่อน
<laughs> โดนแซงครับ โดนแซง
เอาให้ลูกพี่ไปก่อน
รถทีมงานเจ้าของครับแซง <laughs> โจครับโจ หัวล็อกกี้ครับ แต่ว่าเครื่องเป็นสามยี่ครับเนี่ย แซง344ครับ
สามสี่ใจเย็น
344ใจเย็นครับ <laughs> อ้าว ทีนี้จะแซงคืนครับ
ยอมบ่ ยอม
ใส่บังฝุ่นไหม
เดี๋ยวมันมาแซงคืนเลย
<laughs> บ้านมันอยู่หน้าไม้ตัวผมนี่ รถของลูกชายป๋าแดง เอามาดูตอนขึ้นมอครับ ขึ้นมอ ขึ้นเขาครับ ภูพาน หนองบัวลำภู ใส่เกียร์ได้ขึ้นนั้น
สาม
สาม สามสุดเลยบ่
สามนี่ล่ะ
หือลงมาตลอด หือลงมาสอง ลงมาหยังเหรอ
บ่ สามอย่างเดียว
อันใส่สามตั้งพี่ไปเล่นมานี่สุดเลย สุดจนกว่าสิฮอดโน่นแม่นบ่
แม่น บ่อยากค้านซับ ซับหา หาแล้วมาสามแล้วขึ้นเลย
คันเฮาใส่ไปแต่พี่ เกียร์สามมันนี่ได้ตลอดเลย มันสิบ่ได้อันลงมาไป
แต่ถ้าส่งรถมาสี่อาจจะได้อยู่ ถ้าส่งมาเนี่ย แต่ไฟแดงยาวๆ แต่บ่ได้ส่งมา
อ๋อ
บ่ได้ส่ง
นี่เขาภูพานครับพี่น้อง ข้ามภูลุบครับ ภูลุบอยู่หั่นที่ผมเคยมาถ่ายหมอลำซิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นเรื่องที่ผู้หญิงหลายคนนะครับ ไม่กล้าทำนะครับผม ไม่กล้าที่จะทำนะครับ แต่ว่าทำแล้วมันก็ไม่ยากนะครับ พอเฮ็ดอยู่ เราว่า ง่ายๆ สับเกียร์เลยบัด ยังกดยังอัน
มันปีน มันสิปีนเนินเหรอ ค่ะ
กดยังไว้
นี่สปีด
ฮะ
สปีด
สปีดหยัง
เทอร์โบ หมายถึงว่าให้มัน อะไรอะ ให้มันแฮงขึ้นจักหน่อย มันสิเปิดเอง ให้มันแฮงขึ้นน่ะนะ
เจ้ เอามีอยู่ติเดี๋ยวนี้ ยามลงเขาบีบตัวใด ยามลงเขาบัดนี้
บ่แม่นยามขึ้นนะ แบบว่า
บ่ ยามลงเขาเด้บัดนี้ ตัวใส่จอบเบรกมันอยู่ไส
บ่ใส่จักเทื่อ
ฮะ
บ่ได้ใส่ จอบเบรกจักอยู่ตรงไหน บ่ได้ใส่จักเทื่อ อยู่แถวนี้แหละ บ่เคยใส่
จอบเบรกมันน่ะ
บ่เคยใส่ นี่ล่ะ
บ่ได้ใส่แม่นบ่ บ่ค่อยใส่จักเทื่อ บ่ อันกดตัวนั้นเป็นอันนั้นมันบ่เป็นอัน
ในสปีดหน่อยนึง
มันสิแฮงขึ้นกว่าเก่าเลยมันกดตัวนั้นเข้าไป
นิดนึง ก็ซอยได้อยู่ เพื่อให้แบบ
เข้าไปเลยครับ ถึงแล้วครับหน้างาน นี่ครับ ศูนย์บริการน้ำมันครับผม ศูนย์บริการน้ำมัน
เอาก่อน
ฮะ รถอันกระบะ ให้รถกระบะออกมาก่อนครับ ใจดีครับ ใจดี มาก่อน ป๋ามาก่อน บ่มีผู้ใดบอกว่าจั่งใด เฮาก็ลงนำหมู่นี้แหล้ว ครับ โอเค ลงไส สวัสดีครับผม ใส่นำหมู่นี่เลยเนาะ หกล้อมานำทีมเฮาบ่นั่น หกล้อมานำทีมเฮาบ่ เลย พวกเลย ผู้สาวเด้
แม่ลงได้อยู่
ฮะ
ไม่เดี๋ยวกล้องครับเจ้า
ใส่ก่อน
ไม่เดี๋ยวกล้อง
จากนี้ไปหาคำบ่ สิว่ามาเรื่อยๆ อยู่บ่ครับ
มาเรื่อยๆ ก็มา เส้นดินตลอดเจ้า บ่ยาก
พี่แม่ พี่แม่ ตัน มันสิออกได้ของบ่ล่ะ
บ่ต้องกระเด้าเทเด้อ สาวตันนี่
<laughs> คือบ่มาพี่ มันสิออก เจ้าของออกบ่ได้เด่น ตันทางเจ้าของเด่น พี่แทงเขามานี่เลยนี่ แทงเขามันแก่นอยู่นะมื้อนี่ นำหมู่นี่เพิ่นก็สิใส่ปกอีกเบิด เบิดแม่นแต่มื้อนี่
หลายครับเจ้า ลอกดินเขาลอก เขายอ 200 ลอกดินออกให้ครับ
อ๋อ
ลงเดียวเลยครับ
โอ้
ช่วงเขาลอกกับหน้าไว้ประมาณนี้
นี่แล้วมันค่อยแล้ว มันค่อยแก่น
แต่ว่าผมบ่ต้องการหินแบบนี้ครับ
ครับ
เอามาลงให้เมื่อกี้พวงนึงก็เลยจะเอาเป็น ครับผม
นี่หินผู้ใดมาเนี่ย
เจ้านี้ครับ หันมาลอก
อ๋อ
มาแลนมา
โอ้ เขาอันนั้นบ่
มาจากบ้านผมเลย
เออ เลี้ยวให้เราบ่ล่ะ มาเลย เข้ามาเลย เออ นั่นละ เลย แก่นอยู่ เราดำเลยก็ได้ <laughs> ยกเลย ยกเลย สวัสดีครับผม ครับ
มันดำไปได้นะ
คันนั้นดำไป คันเทรลเลอร์เทใส่อันไหม ลงพุ่นบ่ อ๋อ เปลี่ยนแล้วอันวะ ใส่เต็มพื้นไปเบิดเล่นมาครับเนี่ย
ครับ ไอ้ตัวแม่ก็ให้เป็นลงตรงนั้นเลย
แม่มัน
ครับ
แม่มันลงหันก็ได้ นั่นลงน้ำมันละ แม่มันก็อวยดากเขาน้ำมูนี่ก็ได้นี่ ดำรถน้ำมันนี่ ได้ดอก
ดำนี้ก็ได้มั้งเนี่ย
ได้ นี่ดำนี่นะ ต่อไปเนี่ย เอา มันดำไปนี่ หกล้อมันเนี่ย หกล้อน้อยมันดำไป
ดำ ดำ ดำ
ลูกมันดำไปนี่
มันล่ม
หามันล้มแต่นั่น มันล้มดอก กำลังเอาลูกไปเสียบไว้ที่ใดที่หนึ่งครับ อ๋อ โอเค โอเค
นี่ครับ ตอนนี้แหละ โอ้โหเลย
เก่งบ่พี่น้อง เก่งบ่ หกล้อพ่วง มันติดเตะนั่น
ลงมาประมาณลงนั่นแหละ
ฮะ โอ้ พ่วงล้มนะ หกล้อล้มแล้ว แมคโครน้อยบ่เนี่ย คือบ่ให้แก้ดำนี่แก้คือบ่ดำนี่ฮะ คือบ่ให้แก้ดำนี่ครับเฮือทางบนเก่าคือกัน
ว่าแกรถน้อยให้แกไปดำทางเขา
โอ้
แคมป์กันไป
เดี๋ยวทางบนก็ดำเหมือนกัน หน้าเปลี่ยนน้ำมันดำเบิด
ฮะ โอเค
หน้าขาวๆเปลี่ยนน้ำมันดำเบิดเนาะ <laughs> โอ้ดังฟังชัดขนาดเลย เอาไปยันขึ้นบ่ โจ้ บ่ดันขึ้นให้แก้บ่ นี่หยังมัน ฮะ นี่หยังมัน
อันนั้น
ต้องหันนะ
โอ้ลูกยางมือเสือ
มันตกเด้
มันเหี่ยว
คันบ่ใส่บ่ได้เห็นบ่บัดนี้
บ่ได้ครับลม
ลมบ่อยู่เลย
ลมบ่อยู่
ต้องเบิ่งดีตัวนี้ยามถอดขึ้นมา เอาหัวเข้าไปหั่นเราถอยเขาเนี่ยถอยแงงดาเขาเนี่ย เลย แกนอยู่
ตันงูอ่ะ
ฮะ
ตันงู
ไปห้องเจ้าบัดเนี่ย
แม่ครับให้ผมลงใส่บัตร
ฮะ ลงนี่แล้ว
ลูกโอ้ยแม่
ฮะ
ลูกโอ้ย
ลูกมัน
พ่อนั่นได้บอก
ได้ก่อน
พ่อลูกคน
เออแท่งเข้าไปได้บ่ถอยแท่งเข้าไปนี่แท่งเข้าไปนี่เอาไปดำบน ตัว แล้วแม่มันก็ ถอยเขานี่เจ้าเป็นผู้ใส่เจ้าก็ถอยเขามาเลิกเท่าใดแห่งดีแล้ว
ว่าจะมันบ่ลมนั่นหรอ
มันบ่ลมเนาะคิดว่ามันแก่นอยู่ เขาอัดครั้งแล้ว ไอ้บดอัดครั้งแล้วละ คนอ่ะ FC เฮาเด่น <laughs> รถกล้วยหอมก็มี ต่อลูกครับต่อลูก
คุณรอตรงคุณรอตรง อีก
เลยครับมาเลย ตรงตรง
ตรงตรงขึ้นรอตรง ไปเลย ไปแล้ว เออเออ เออ เออเอา เอามามามา
มามามา เออโอ้ย ทั้งเกลียวทั้งมากเลย <laughs> บน สื่อสารกันไม่เข้าใจแล้วเว้ย
นี่มันรถ
ถอยแข้งเอาไปซื้อคุณ เป็นนา
รถเป้าถอยแท่งเข้าไปน้ำมูนี่ได้ดอกเนี่ย
อย่างมันเสียเงี้ย
สายลมสองสายเบรก สายลมสองสายไฟหนึ่ง สายดำอีกสอง ต่อเอง โอ้ อันนั้น ก็ออกได้